เวลาผ่านมาหลายเดือนแล้วนะครับ หลังจากที่ผมได้เผยแพร่เรื่องราวเกี่ยวกับเตาเผาถ่านขนาดเล็กลงบนโซเชียล ก็ถือว่ากระแสตอบรับดีนะครับ ได้รับความสนใจค่อนข้างเยอะ แต่มีอีก หนึ่งการคอมเมนต์ที่ค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันก็คือมันเล็กนะครับ ในมุมมองของเขาที่ หลาย ๆ ท่านคอมเมนต์มาคือ มันเป็นเตาขนาดเล็ก มันเผาถ่านได้น้อย มันเสียเวลา คือผมก็ไม่เคยได้อธิบายกลไกของมันแบบชัดเจนสักทีนะครับ ว่า มันคุ้มค่าไหมที่ทำขึ้นมา จุดมุ่งหมายของผมก็คือผมอยาก ได้เตาเผาถ่านที่มันทำงานง่าย โดยเราไม่ได้มีจุดมุ่งหมายที่ว่ามันจะต้องใหญ่ มันต้องเผาถ่านได้เยอะๆ เพียงแต่เราอยากได้ความง่ายของมันก็คือปิดเปิดเตาง่าย ทำครั้งเดียวถือว่าเสร็จมัน ไม่ต้องโกยดินในปริมาณเยอะๆ เอามากลบเหมือนเตาผีเตาดินหรือ เราต้องเอาดินมาฉาบเหมือนเตาอุโมงค์เตาอิฐมอญที่เขาก่อกันขึ้นมาอย่างนั้นนะครับ เราไม่ได้มีจุดมุ่งหมายที่มัน จะใหญ่โตขนาดนั้น เพียงแต่ว่าเราอยาก แปรรูปไม้ในพื้นที่ทั้งพื้นที่ตัวเองในสวนตัวเองแล้วก็ของเพื่อนบ้านนะครับ ที่เขาตัดแต่งกิ่งเขาทิ้ง ถ้าเราเห็นปริมาณที่มันพอที่จะเอามาเผาถ่านได้แล้วก็ไปขนมานะครับ ดีกว่าให้เขาเผาทิ้ง มันก็เกิดควันในหมู่บ้านโดยที่เปล่าประโยชน์ไปด้วย แต่ถ้าผมเอามาตรงเนี้ยน้อยมาเกิดควันแต่ว่าเราก็ได้ประโยชน์ตรงนี้ แล้วก็บางครั้งที่เพื่อนบ้านเขาตัดไม้เขาอยากได้ถ่าน แต่เขาไม่มีพื้นที่ที่จะเผาเขาไม่ได้สะดวกอย่างของผมเขาก็ เอามาฝากผมเผาเอามาแบ่งถ่านกันอะไรประมาณนี้นะครับ อย่างของผมก็ เราก็ได้ถ่านใช้ด้วย ก็ถือว่า มันก็มีแต่เรื่องดีๆที่เกิดขึ้นนะครับ ข้อเสียของเตาเผาถ่านขนาดเล็กก็คือมันมันเล็กเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็มันได้ถ่านน้อย มูลค่าของมันถ้าเฉลี่ย ต่อเตา ถ้าคิดคิดเป็นตัวเงินอย่างถ่านเนี่ยนะครับ เคยขายได้ ต่อเตาเตาละร้อยบาท เตาละหนึ่งร้อยบาท แต่ที่มันได้มากกว่าถ่านก็คือน้ำส้มควันไม้ น้ำส้มควันไม้หนึ่งเตาจะเฉลี่ยได้ประมาณสักเกือบเกือบห้าลิตรนะครับ ผมขายอยู่ลิตรครึ่ง ห้าสิบบาทหนึ่งเตาเฉลี่ยประมาณสี่ลิตรกว่าๆถึงห้าลิตร ก็อยู่ที่เราบรรจุไม้สด เยอะขนาดไหนนะครับ ถ้าไม้สดเยอะก็จะได้เยอะ ก็เฉลี่ยประมาณสามขวดสามขวดก็สี่ลิตรครึ่ง สี่จุดห้า ลิตร ก็จะอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบบาท รวมถ่านด้วยก็เตาเล็กๆ สามารถสร้างมูลค่าได้สองร้อยห้าสิบบาทนะครับ สำหรับผมผมถือว่าเยอะนะครับ เพราะว่าเราทำงานกับมัน ตัดไม้เรียงไม้ จนกระทั่งเผาเสร็จใช้ระยะเวลาไม่ถึง หนึ่งชั่วโมงนะครับ ถ้าเรามีไม้มากองไว้รออยู่แล้วเพียงแต่เราก็มาตัดเป็นท่อนเป็นท่อนแล้วก็เอามาเรียง ใช้เวลาไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงนะครับ เฉลี่ยเวลาการทำงานเลย ได้สองร้อยห้าสิบบาท แต่ผมไม่ได้คิดเป็นตัวเงินชัดเจนขนาดนั้นนะครับ เพราะว่าถ่าน เราเอาไว้ใช้ในครัวเรือนเป็นหลักอยู่แล้ว แล้วผมก็ไม่ได้ซื้อแก๊สมานานแล้วตั้งแต่ทำเตาเผาถ่านอันนี้ขึ้นมา แล้วก็น้ำส้มควันไม้คือผมใช้เองก็ค่อนข้างเยอะนะครับ เดือนนึง ใช้เฉลี่ย เกือบเกือบห้าสิบลิตรนะครับ ใช้ในการทำเกษตรนี่แหละ แล้วก็ไหนจะหลายๆท่านที่เข้ามาติดตามเพจก็สั่งไปใช้งาน แล้วก็กลายเป็นลูกค้าขาประจำกันไป ก็หลายท่านนะครับ ที่หมุนเวียนสั่งมาหลายรอบแล้ว ผมก็จะเน้นทำให้มันดีที่สุดเหมือนที่เราใช้งานเองนั่นแหละครับ ก็คือเราต้องทำของให้มันมีคุณภาพ แล้วก็ราคากับปริมาณก็เหมาะสมนะครับ คือว่าน้ำส้มควันไม้มันก็ต้องใช้ปริมาณที่ค่อนข้างจะเยอะ แล้วก็ต้องใช้อย่างสม่ำเสมอจริงๆ มันถึงจะทำให้เราเห็นผล ถ้าเอาไปใช้แล้วใช้บ้าง ไม่ใช้บ้าง มันไม่ค่อยเห็นผลนะครับ แล้วก็ที่เห็นผลชัดเจนเลยก็คือ ดับกลิ่นในห้องน้ำ ดับกลิ่นฉี่หมาฉี่แมว อันเนี้ยเห็นผลชัดเจนนะครับ ถ้าในเรื่องใช้ในครัวเรือนค่อนข้างจะเห็นผลชัดเจนกว่าในการทำเกษตร ถ้าใช้ในการทำเกษตรคือมันต้องใช้สม่ำเสมอจริงๆนะครับ ก็นี่แหละครับคือเหตุผลที่ทำเตาขึ้นมา แล้วก็พอทำมาเรื่อยๆเราเกิดมันเกิดมูลค่าของมันเองนะครับ แรกๆก็คือ ผมก็ทำไปใช้ไปน้ำส้มควันไม้แล้วก็ใช้ถ่านไป แล้วก็พอถ่านเหลือก็ขายบ้างแต่ปัจจุบันไม่ได้เผาบ่อยๆเหมือนแต่ก่อนแต่ก่อนก็เผาแทบทุกวันนะครับ อันนี้ก็อาทิตย์นึงก็จะเผาสักสองสามครั้งเอาเท่าที่มีเวลา ก็เฉลี่ยถ่านใกล้ๆหมดก็เริ่มเผาแล้วเพราะว่าเผาอย่างเช้าเนี่ยพรุ่งนี้เช้าเปิดเตาเก็บถ่านได้เลย ไม่ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยซ้ำนะครับ มันรวดเร็ว แล้วถ่านอย่างของผมครัวเรือนเล็กๆ มันก็ใช้ใช้ได้เกือบเกือบสัปดาห์นะครับ ถ้าไม่ได้ทำกับข้าวขาย ถ้าใช้แค่ในครัวเรือนคือปกติหนึ่งเตานี่เฉลี่ยหนึ่งสัปดาห์เลยต่อการเผาหนึ่งครั้ง แล้วมันก็เป็นการออกกำลังกายแล้วได้เหงื่อด้วยนะครับ เวลาตัดไม้เวลายกไม้แบกไม้มันก็ถือว่าเราก็ได้ประโยชน์หลายๆด้าน ปัญหาเรื่องกลิ่นเรื่องควันของผม เราโชคดีที่ว่าไม่ได้อยู่ในพื้นที่ที่เป็นชุมชนแออัด แล้วบ้านเรือนก็อยู่ห่างๆกัน แล้วของผมมันมีช่องลมที่พัดผ่าน อยู่แล้วมันไม่ได้ไปตรงบ้านคน มันก็อาจจะมีไปบ้างแต่เพื่อนบ้านก็ก็ไม่ได้โวกเวกโวยวายหรือว่าได้รับผลกระทบมากมาย แล้วก็ถามไถ่เขาตลอดนะครับว่าควันเผาถ่านของผมเนี่ยมันไปรบกวนไหมเขาก็บอกว่าเผาได้เลยไม่มีปัญหา มันก็มีกลิ่นบ้างนิดๆหน่อยๆแค่ลมโชยพัดผ่าน ถือว่าโชคดีนะครับในเรื่องที่เรามีเพื่อนบ้านที่เราเขาเข้าใจเรา แล้วเราก็มีไม่ได้มีเจตนาไปรบกวนเขาอยู่แล้วนะครับ คือเราจัดสรรพื้นที่ที่คิดว่ามันเหมาะสมแล้วนะครับ ถ้ามันไม่เหมาะสมผมก็ไม่เผา ก็สรุปเลยนะครับว่าเตาเผาถ่านขนาดเล็กที่ผมทำขึ้นมาคือมันคือเจตนาคือให้มันทำงานง่าย เปิดปิดเตาสะดวก แล้วก็เราใช้ไม้ในพื้นที่ให้เกิดประโยชน์ บางครั้งมันก็ถูกทิ้งถูกเผาโดยไร้ค่านะครับ แล้วก็พอทำมาเรื่อยๆ ปัจจุบันมันก็สร้างมูลค่าได้ ค่อนข้างจะเยอะสำหรับผมนะครับ ไปตีเป็นมูลค่ามันถือว่าเยอะเท่านั้นเอง แต่ว่าส่วนหนึ่งเราใช้เองซะส่วนมากอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าคิดเป็นมูลค่าก็ถือว่าสูงก็ดีกว่าเราไปซื้อเขามาใช้นะครับ มันก็ชดเชยค่าใช้จ่ายตรงนั้นนะครับ ก็ถ้าสนใจก็ทักมาถามได้นะครับ ผมปักหมุดไว้ให้หน้าเพจอยู่แล้ว วิธีการทำเตา แล้วก็อยากได้ข้อมูลตรงไหนก็ทักมาถามมาคุยกันนะครับ เดี๋ยวผมก็จะ แชร์ลิงก์วิดีโอให้เข้าไปรับชมนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม ถ้าชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ถ้าเห็นโพสต์ไหนเห็นว่ามีประโยชน์มีสาระดีๆก็ฝาก กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ